สวัสดีสมาชิก YouTube ช่องเพจหางานทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 29 มีนาคม 2563 นะครับ มีประกาศรับสมัครพนักงานจาก Tesco โลตัส สาขา ฮาเบอร์มอลล์ แหลมฉบังนะครับ ใครที่กำลังมองหางานที่จะต้องไปทำที่ โลตัสเนี่ยนะครับ ห้ามพลาดเลยสำหรับวิดีโอนี้ ไปดูกันเลยครับ รับ งานด่วนนะครับ รับสมัครหลายตำแหน่ง ที่อย่างที่บอกไปว่าเป็น Tesco โลตัส สาขา ฮาเบอร์มอลล์ แหลมฉบัง ดูว่ารับอะไรบ้างนะครับ รับพนักงานเสริมรายวันทำวันละ 9 ชั่วโมง รวมพักนะครับ วันละ 330 บาท รับ 4 อัตรานะครับ รับพนักงานเช็ดทำความสะอาดจุดสัมผัส งานหลักคือเช็ดรถเข็น แล้วก็ตะกร้าช้อปปิ้ง รับ 2 อัตรากะเช้าแล้วก็กะบ่ายนะครับ วุฒิม.3 ขึ้นไปอายุ 18-50 ปี อีกหนึ่งตำแหน่งรับพนักงานตรวจวัดอุณหภูมิลูกค้า งานหลักคือยืนวัดอุณหภูมิบริเวณด้านหน้าทางเข้าห้าง งานยืนครับ รับ 2 อัตรากะเช้าและกะบ่าย สำหรับวุฒิม.3 ขึ้นไปอายุ 18-50 ปี สำหรับงานในส่วนนี้นะครับ ขอคนที่กล้าที่จะพูดคุยกับลูกค้ากรณีที่พบเจอลูกค้าไม่ใส่แมส หรือพบเจอลูกค้าที่มีอุณหภูมิร่างกายที่มากกว่าปกติ กล้าที่จะพูดคุยกับลูกค้าและสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ เพราะว่าเราจะต้องบอกว่าถ้าใครไม่ใส่แมสมาเราก็ต้องให้เขาใส่แมสหรือปฏิเสธห้ามแม่เขาเข้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเป็นคนที่กล้าที่จะพูดคุยแล้วก็เจรจากับลูกค้านะครับในส่วนนี้ ตำแหน่งต่อไปรับพนักงานประจำรายวันอ๋อในส่วนนี้แหละฮะในส่วนนี้เป็นพนักงานประจำรายวันนะครับ ค่าแรง 350 บาท ค่าครองชีพ 42 บาทต่อวันนะครับ ตำแหน่งต่อไปรับพนักงานจัดเก็บรถเข็น รับเพศชายอายุ 18 ปีขึ้นไปไม่จำกัดวุฒิรับ 1 อัตราครับ ตำแหน่งต่อไปรับพนักงานแผนกผักและผลไม้อายุ 18 ปีขึ้นไปวุฒิม.3 ขึ้นไปรับ 2 อัตราสำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้มีใจรักบริการสามารถยกของหนักได้ สามารถทำงานเป็นกะได้นะครับ ตำแหน่งต่อไปรับพนักงานจัดเรียงสินค้าอายุ 18 ปีขึ้นไปวุฒิม.3 ขึ้นไปรับ 3 อัตรา สำหรับแผนกนี้ขอคนที่สามารถยกของหนักได้มีใจรักในงานบริการสามารถทำงานเป็นกะได้ รับทั้งเพศชายและเพศหญิงครับ กรณีคู่สามีภรรยาสามารถแยกกันได้นะครับ ก็รับสามีภรรยาด้วยรับแฟนกันด้วยนะครับเป็นโอกาสดีฮะเพราะว่าหลายๆหน่วยงานเนี่ยเขาจะรับคนใดคนหนึ่งที่ไม่ค่อยรับสามีภรรยาแต่ว่านี้ถือเป็นโอกาสดีครับเพราะว่ารับทั้งสามีและภรรยาคู่กันได้เลย ตำแหน่งต่อไป รับพนักงานจัดเรียงสินค้า กะกลางคืนครับ อายุ 18 ปีขึ้นไปวุฒิม.3 ขึ้นไปรับ 1 อัตรานะครับ สำหรับแผนกนี้ขอคนที่สามารถทำงานกะกลางคืนได้สามารถยกของหนักได้เพศชายครับ ทุกตำแหน่งที่ประกาศไปรับสมัครได้ที่จุดบริการลูกค้าโลตัสชั้น G สาขาแหลมฉบัง อาคารฮาร์เบอร์มอลล์หรือสมัครได้ที่ฝ่ายบุคคลโดยตรงครับ จะเห็นว่าเราจะบอกอยู่บ่อยๆว่าตำแหน่งนี้ 18 ปีขึ้นไปตำแหน่งนี้ 18 ปีขึ้นไปนะครับก็คือใครที่ต่ำกว่า 18 ไม่ได้เลยนะครับต้อง 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นไม่เกิน 50 ปีวุฒิหลักๆก็จะมีบางตำแหน่งที่ประกาศไปนะฮะเดี๋ยวเลื่อนไปดูนะครับบางตำแหน่งไม่ใช้วุฒิแต่ว่าวุฒิหลักๆก็จะประมาณม.3 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ใช้รูปถ่าย 1-2 นิ้ว 2 ใบนะครับถ้าคุณสนใจก็ไปสมัครกันได้ที่ Tesco Lotus สาขาแหลมฉบังฮาร์เบอร์มอลล์ ถ้าคุณอยากให้เราหางานมาลงไว้ให้คุณเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เพจหางานเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่มีงานใหม่ๆเอามาอัปเดตให้คุณคุณจะได้ไม่พลาดนะครับขอให้ทุกคนได้งานครับโชคดีครับสวัสดีครับ